สวัสดีครับอยู่กับช่องอินทรีหัวกรวยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับมาดู เหล็กนะครับความยาวของเหล็กนะครับที่จะไปส่งโรงงานนะครับแต่ละที่นะผมไม่รู้เนาะว่ายังไงเนาะแต่ว่า อ่าส่วนมากนะครับยิ่งสั้นยิ่งดีนะครับผมยาวเกินไปเขาอาจจะตีเป็นเหล็กยาวก็ได้นะครับที่จะเอาไปขายของเก่านะครับผมตามผมไปดูเลยครับผม นี่ครับตอนนี้ก็ลุงกำลังตัดนะครับ นี่ครับ แต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ ของผม ยาวไม่เกินแปดสิบ เอ้ยยาวไม่เกินเมตรนะครับยาวไม่เกินเมตรแล้วก็เส้นทะแยงนะครับ เส้นทะแยงไม่เกินแปดสิบเซนนะครับเกินได้นิดหน่อยครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ต้องตัดต้องซอยให้เขานะนี่ครับ บางที่ก็ไม่ต้องตัดนะบางที่นะแต่บางที่ก็ต้องตัดนะ แต่ตัวนี้จะมีเลส พ่วงด้วยอันนี้จะไปส่งอีกโรงงานหนึ่งนะ เลยจำเป็นต้องตัดนะครับเพื่อให้มันสั้นนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็จะประมาณนี้ทุกคนเราก็เรียงทีนี้ เรียงวันนี้ผมก็ จะเอากระดาษไปนะครับแล้วก็เหล็ก ครับเรียง นะตัดมันก็สั้นอย่างเงี้ยเห็นไหม สะดวกสบายครับส่วนส่วนใหญ่นะครับมาตรฐานของโรงงานก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ถ้ายาวเขาก็ตัดราคาเราเนาะ ยาวเขาตัดราคาเรา ราคาก็จะถูกลงไปอีก อันนี้ผมก็ตัดให้ไปเลยเห็นไหม ครับนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านใดที่กำลัง รับซื้อหรือทำของเก่าอยู่เนาะถ้าเกิด เหล็กอย่างที่ผมบอกก็คือยาวไปมันก็ไม่ดีเนาะ บางที่เขาก็รับนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาอยากให้เราตัดไปนะครับ ถ้าเราไม่ตัดราคามันก็จะถูกลงมาอีกครับผม ราคาหายไปเยอะเลย ยังไงถ้าท่านใดมีเหล็กยาวๆก็ตัดนิดนึงเนาะก่อนที่จะเอาไปส่งที่เข้าโรงงานนะครับผม หรือโทรไปสอบถามที่โรงงานก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับผม ถ้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้น้องด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อี พี มา อี พี หน้าต่อนะครับ บ๊ายบาย